ถ้าเพื่อนอยากชนะเพื่อนไม่โยนหรอกไม่เป็นไรมันเกิดขึ้นกันได้เว้ยเขาคงไม่ได้อยากจะแพ้กันขนาดนั้นแค่ว่า มันผิดพลาดกันได้ทุกคนเราเคยผิดพลาดกัน ใช่ครับเมื่อกี้เทวดาขับรถปาดเน็ตผม <laughs> แล้วเทวดาไปยุ่งอะไรกับสัญญาณเน็ตทำไม อยู่ๆมันก็มีหน้าจีนขึ้นมาเลยอ่ะมันทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอเมื่อกี้พี่เห็นหน้าจีนก่อนที่ตำแหน่งมันจะขึ้นอีก มึงอยากเล่นจีนขนาดนั้นเลยอ่ะ ตอนนี้แหละกูจะชนะ ไม่ชนะวันนี้แล้วจะชนะวันไหนครับ1 10 30 0 13แล้วก็พี่เทจัดเนี่ยแต่ตอนนี้พี่แจกให้ดูพี่แจกยังไงก็ไม่ถึง10ตัวเว้ยแต่ตอนนี้พี่เอาจะสัก05แล้วพี่จะหยุดอยู่ที่05ให้ดู การเป็นคนแจกแต่ว่า ยังอยู่ในเกมมันสามารถหยุดตายได้เว้ย กูว่าตานี้ควรจะเล่นแพนแทงปะถ้าป่าถ้า support จะมันยังไม่ใช่ตัวเปิดอีกอะ อย่างนี้กูควรจะมี Heartsteel ติดไว้สักอันละ ไม่งั้นนะ จริงๆนะถ้าเกิด comp ทีมมันเป็นแบบนี้กูหาตัวเปิดยากมากเลยอะ garen ไปเลยครับ garen มันก็ไม่ใช่ตัวเปิดที่ดีขนาดนั้นนะน้องเราต้องการ CC Engage เว้ยเด็กๆคือเราจะเอาโซ่เลบองไปเปิดหรือจะเอา smoke screen เกฟไปเปิดมันก็ดูเป็น CC ที่แม่งขอไปทีเกินไปอะ หรือไม่ก็ตันแพนอะตัวหนึ่ง 1.5 วิเอาเปล่า เราต้องการตัวแบบนอติลุสอะฮุกมาวึม อันนี้นาซัตไหนนาซัตบนเหรอ กูไม่ได้เจอนาซัตที่กูต้องการแล้วแหละ กูเจอไอ้เฮียนี่ไง เคสารตู่ มาครับแพนแทงอีกหนึ่งรอบ ไม่งั้นเล่นไม่ได้ damage เยอะเกินไปครับทีมไม่มีตัวยืนครับ คิดสภาพนาซัตกับเคซานเต้โถมเข้ามาดิตายหาหมดเลย เคกลางเชื่อผมเหรอก็เป็นไปได้เนาะเคซานเต้ mid ลืมคิดถึงความเป็นไปได้นั้นไปเลย แต่ไม่ใช่หรอก นาซัตป่านิดาลี mid เคซานเต้ top แชทนี่ไม่พวกแม่งเล่นเกมเดียวกับกูอยู่ปะวะทำไมถึงเป็นนิดาลี mid และนาซัตป่าวะพวกมึงเป็นเหี้ยอะไรกันเนี่ย ฟังกูนะ ถ้าไอ้นาซัตป่าเนี่ยมันยังจะ gank กูอีกกูก็เหลือจะเชื่อแล้วมันจะเดินมาวิเทอร์แล้วไล่ตีกูก็เรื่องของมึงเลยกูจะดุใส่เคซันเต้ละ หมูจ่ายฝั่งนู้นเท่าไหร่เลือกตัวแบบนี้กูจ่ายไปแม่งทุกตาแม่งยังไม่ให้โอกาสกูชนะเลยทุกวันนี้ point กูเหลือ360แต้มแล้วเนี่ยจากตอนแรกจะแกนไม่แกนสักทีช่วยด้วยไอ้เชี่ย แกอาซัตป่าแก๊งหมูไงทีนี้เฮ้ยเด็กๆมันกดโกดมาวีเทอร์กูตายนะวีเทอร์นี่มัน 4-5 วิเลยนะ slow ขนาดนั้นเป็นเวลานานๆขนาดนั้นมึงก็หยุดความเคลื่อนที่กู1วิไปเลยแล้วก็ให้กูเดินเถอะ skill W นาซัตน่ากลัวสุดครับ น่ากลัวสุดในเกมเนี้ย สวัสดีครับคลิปนี้สนับสนุนโดยเพจเติมเกม ELASTICSHOP นะครับเข้าไปที่เพจทาง Facebook หรือ add ไลน์ไปได้ Line @ElasticShop หรือไม่ก็ง่ายกว่านั้นเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปพี่จะแปะลิงก์ไว้ให้ถ้าจะเติมเกมกันนะ แน่นอนว่าถูกกว่าปกติแน่นอนเติมอะไรได้บ้าง LOL lolpc lol Wild Rift TFT แล้วก็ TFT Mobile เกมมือถืออื่นๆก็มีไปดูกันได้นะ สวัสดีครับ
Show me. Power will be your undoing.
Death is the only thing that ever impressed me.
งงเลยเดโมลิตมาไง เดี๋ยวมึงได้งงกว่านี้ กูไททานิกชิ้นแรก กูจะเล่นแผ่นแทงครับ หมูได้กลิ่นหมายัง มันจะมาแก๊งพี่จริงๆเหรอ ถ้าแก๊งพี่จะพยายามสวนนะ มันน่าจะยังไม่มี damage ปะ ไม่น่าพอ ไม่น่าพอ damage น่าจะต้องรีดมาจากที่เคตานเต้
Restless.
พี่แทง creep ไม่ได้อะต้อง ระวังระวังนิดนึง เอาจริงเหรอ
God, and you would lay
เฮ้ยงูไม่แฟดวะ
head.
อย่าละ แฟดไม่ติด เมื่อกี้แฟดไม่ติด เมื่อกี้ต้องแฟดนะ
The best climbers know how to fall.
มาน้ำไม่พอ
At least
มากกว่าสองใช่เมื่อกี้พี่เล่นพลาดเมื่อกี้พี่เล่นพลาดเอง เมื่อกี้เคียร์ซันเต้นี่โคตร free kill แต่แฟดไม่ติด ปล่อยหมดหมดเลยก็โดนกูละ
Power of these gods is but an echo of
ทุกวันหมดเลย นัวจัด เดี๋ยว แบกเองไม่ต้องห่วง
There is no pity, no mercy.
ให้ข้างล่างทนไว้ครับ อย่าตายเพิ่มก็พอ อุ้ย เอางี้แชทหลังจากนี้กูเอาเดโมลิตมารัวๆแล้ว มันรู้สึกดีจังเลยว่ะ มันเคาะเพจเร็วมากๆอะ
Pressing forward is not the same as running from your mistakes.
มันจะเอากูให้ตายจนได้
On Mount
มันรู้สึกรวย รวยจริง เนี่ย ได้ Black Cleaver ละ ที่จริงเป็น Black Cleaver แล้วก็ Iceborn เลยก็ได้ ทีมเขามันพิวๆเยอะอยู่ได้ตีไปเรื่อยๆ Black Cleaver Iceborn ชอบ เมื่อกี้พี่รู้สึกชอบ Iceborn แค่เมื่อกี้ทีมมันไม่ไหวเฉยๆมันเลยไม่ได้ Heartsteel ต้องมา Heartsteel แพนพี่มองว่าไม่เก่งเท่าไหร่ ตอนที่ออกไม่ได้รู้สึกว่า item มันดีขนาดนั้นอะอาจจะเป็น Iceborn แล้วก็ไททานิกอะไรประมาณนี้ <laughs> กูเข้าใจความรู้สึกไอ้พวกที่แม่งชอบเอา Demolish มาละ คือมันต้องหน้าด้านอย่างเงี้ย
The art of
เดินเดินเดินตีเดินเดินเดินตี
beating.
เอ้ Pantheon Demolish is the way ว่ะไอ้หนทางรวย
The heavens lie still.
อุ้ยอย่าละ มันกำลังจะ combo ผมมาดิ ทำไมถึงชื่อหมูเต๊ะครับ ทั้งที่ก็หล่อไม่เหมือนหมูเลยเออไม่รู้ฮะขอบคุณที่ชมนะแต่ว่า เวลาเราเกิดมาเนี่ยคนที่ตั้งชื่อให้จะเป็นพ่อแม่นะครับพี่ไม่ได้เป็นคนเลือกเองนะ พี่ไม่ได้เกิดมานอนบนเปลแล้วก็ มึงอะคนนั้นอะที่มองหน้ากูอยู่อะกูชื่อหมูเต๊ะนะจำไม่ใช่แบบนี้นะ กูโดนเก๋กล้ามโตสองคนลุมนัว ข้ามมันดีเพื่อนๆ
How many
ทำไมพี่ไม่ตั้งชื่อตัวเองปล่อยคนอื่นมาตั้งได้ไงขอโทษนะครับ
I learned?
แล้วปกติมึงตั้งชื่อตัวเองกันเหรอไอ้สัตว์เดี๋ยวกูชก ด่าแชทนิสัยแย่แล้วไงพี่ด่าเราเหรอ พี่ด่ายูจิ๊บต่างหากยูจิ๊บจะไม่เห็นมีปัญหาเลยทำไมเรามีปัญหา แต่คนอื่นยังไม่เดือดร้อนเราอย่าเดือดร้อนแทนคนอื่นได้ปะ ด่าครับชอบเห็นไหม ไอ้นาซุดมึงโดนแล้วกูพูดแค่นี้แหละ
I will carve your skulls into the heavens.
สวยเพื่อน บางคนเกิดมาก็เดินได้เลยนะครับ79ตัดตีลังกาขี่สเก็ตบอร์ดใช่ไหมครับน้องหมายถึงผู้ชายคนนั้นใช่ไหม
Because
พี่สามารถเอาป้อมนี้ได้เดินหรือไม่ ไอเคซานตู่มึงโดนกูละ อู้หู Demolish feel good มากๆแต่ถ้าเกิดอยู่แล้วกูจะตายกูไปดีกว่า ด่าแชทบ่อยๆเดี๋ยวได้ไปรายการพี่หน่วงนะมาดิพี่หน่วงกับจานเลสใครจะมาล่อกูก่อนก็ให้มันรู้ๆไป
Rise up in spite of you. If only your party could see this
ไอ้บอลเดดแดนสเตเล็กไอ้บอลเดดแดนสเตเล็กแต่พี่จะขาดเลือดนิดนึงหมายถึงขาดเรื่องดูดเลือดอะไรพวกนี้
Lies
ชอบเวลาพี่ด่ามากไม่รู้ทำไมอะโรคจิตนี่แบบนี้เขาเรียก
Wonder if there is bread above the hearth.
โรคจิตนะ เผื่อใครมารู้ไม่มีมนุษย์คนไหนชอบโดนด่านะครับ มีทริคในการดูชาโก้ตัวปลอมกับตัวจริงไหมครับพิมพ์ถามมันดูกูไม่รู้กูจริงๆคือไม่รู้อย่ากวนตีนแชทเตะๆแล้วกวนตีนสักทีพอถามดีๆก็เสือกตอบกวนตีนไอ้สัตว์แล้ววันไหนจะมีคำถามดีๆมันในช่อง
They kill me. Everything or nothing.
เฮ้ยสวยเว้ยสวยเว้ยทีมสวยเว้ยตอนนี้เราจะชนะกันเว้ยทีมเว้ย หมูโดนยิงไปยังครับวันนี้โดนรัวๆแล้วครับแต่น้อยกว่าเมื่อวาน อุ้ย
ออก LDL มาแล้วลองดูว่าเข้าไหม
กูปรับสิริพูดเร็วแล้วแม่งรัวจัดเลยอะ ทำไมมันรัวไม่งั้นมันยานคางแล้วมันจบช้าไงแล้วเผื่อแบบว่าบางคนเขาอยากมาดู stream ธรรมดาธรรมดากันผมก็เลยตั้งโดให้มันอยู่แบบระหว่างกึ่งกลางคือยังยิงได้แต่ความสามารถในการก่อกวนประสาทมันจะน้อยลง อะไรคือยานค้างวะพี่แบบว่าสิริมันยานค้างอะ แบบมันพูดช้าๆ
The skies they see war, but on earth there is only carnage.
มาดิ แล้วมันไม่จบสักทีไงแบบว่า นู่นนั่นนี่ อันนี้มันจบเร็วขึ้น โอ้โหกูอันสีไม่ได้ เฮ้อ กูเอาจนได้อันติโตลกะ ต้องเป็นคนแบบไหนอยากดู stream แบบธรรมดาไม่ใช่แบบธรรมดาเอาแบบกวนปั่นป่วนประสาทแต่ว่าไม่ถึงขั้นเมื่อวานน่ะเอี้ยเมื่อวานกูจะตาย คือแค่ไออานนท์คนเดียวกูก็ปวดหัวพออยู่แล้วแม่งยังมีคนอื่นมาสมทบยิงต่ออีก ไอพวกเหี้ยแม่งยิงกูจนพุนน่ะ เดี๋ยวจบ stream กูปิดไลฟ์กูนั่งติดเก้าอี้อยู่อะเลือดอาบ โดนเมื่อวานจนหมดแล้วจริงครับวันนี้เราพักกันเงียบๆเรียกว่าพักลบนิดนึงค่อยไปลำบากรูหูกันวันหลัง อันนี้กูต้องทำอะไรในเกมนะกูลืม เอ้าลัดกูด้วย จริงๆเมื่อกี้พี่แค่กด E จะ boost speed อะแต่มันนึกว่าพี่จะกดตัน อยากโดแต่20นี่เลยห่อหนึ่งเลยก็ไม่ต้องโดก็ได้ ไอ้แชทคือกูข้อความปกติกูก็อ่านนะ คือกูไม่ได้อ่านแต่โดนะครับ ทิ้งกูไปเลยเพื่อนๆถ้ามันทำให้มึงพอใจ ในเกมนี้ 16-3 เลยเหรอมึงไปแดกอะไรมาวะเพื่อน กูว่าใช่แล้วอุ้ย อุ้ยแต่มัน10 บาทอะดิฟูฟูฟูโทษนะครับตอนนี้ขั้นต่ำเป็น20แล้วพี่ขอโทษด้วยนะฮะ ที่จะปั่นแต่ไม่สำเร็จอะนะ <laughs> โดนไปดิ พี่จะไม่เสียแฟตแต่พี่จะกดอันตินะฮะ สวัสดีครับ สวย
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแอดแอด
อุ้ย เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแอดแอดอ้าว50 บาทแต่โดนอมอุ้ยขอบคุณตังนะครับ <laughs> เฮ้ยช่วงนี้สิริกูบิดเก่งยัง เอ้ย มึงอย่าบอกนะ เวลคอส3,400,000 แต้มตัวที่0-12ตานั้นกู เจ็ด กูว่าไม่ใช่ละ มีคนเล่นเวลคอสมิดอยู่ด้วยเหรอครับโลกใบนี้ ให้โอกาสเขาหน่อยครับให้โอกาสพี่แค่พูดเฉยๆพี่แค่พูดเฉยๆพี่ไม่ได้อคติหรืออะไรคือพี่รู้แหละว่าคนเรามันสามารถ0-12และ12-0ได้ในเวลาเดียวกัน แต่ว่าตาแรกมึงอาจจะ0-12ส่วนตาที่2มึงอาจจะ12-0ก็ได้มันเกิดขึ้นกันได้เว้ย มันอยู่ที่ฟอร์มในเกมนั้นๆอะ ไอ้เหี้ยแต่มันจะมีคนที่ตาแรก12-0แล้วตาต่อมา0-12เลยเหรอวะก็ยกตัวอย่างแต่เหี้ยเกินแม่งดูไม่เห็นภาพเลยเนาะ นี่ไงครับลี เลนที่น่าแกงที่สุดคือเลนกูถูกต้องไหมครับ วิ
ทับ backslash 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 backslash ทับ backslash
เรียกให้หมูอยู่โดได้ยัง
ทับ backslash ทับ backslash ทับ
ไม่ได้บอกให้พวกมันโดเว้ย จริงๆนะ กูแค่บอกกันแบบเหมือนหลอกลวงผู้บริโภคเฉยๆที่รีพอแล้วพูดไม่รู้เรื่องไอ้เหี้ยเออ กูตั้งมึงไว้แค่7 วิแม่งพูดไป10
With my name.
โดนไป คนละทีสองที เฮ้ยสมก็เป็นถอกแกนมาร์ทเวียดนาม แต่ยังดอถอกกูไม่ได้อยู่ดี
A legion of one.
ไอ้คีปเมื่อกี้กูเทรดพลาดเพราะคีปแม่งบล็อกกู
Excuses into the dirt.
เอก E X A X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  E X R
เวียดนั้นมันยังไม่หก ไอรียังไง
When I look to the
ไอรีกูขอร้องเลยว่ะถ้าตายกูยอม
my mind
ตายให้ถอกกูยอมเลย
already fallen.
FF 15รีฝั่งเราบีไลท์แปะหนึ่งใส่คีปตบอีแล้วไล่ตีต่อ
I press further.
I wear a echo for eons.
คุ้มคุ้มดิ กูเทรดดีขนาดนี้คุ้มดิ อย่าหลบนู่นหลบนี่หลบหมด กูหลบทุกอย่างอะแต่ไอ้ตอก30แต่สกอร์กู1-0-0นะ แล้วสกอร์รีละ0-3ละ <laughs> เฮ้ยเกมเหี้ยนี่ฮาเกินน้องเฮ้ยเลิกให้พี่เล่นเกมตลกตลกแบบนี้ได้ป่ะสนุกเกิน
At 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 at
30
Spear points in only
หลังจากทำมัน 0-3 แล้วมันจะไม่มาอีกเลย ไม่เป็นไร ถือว่าเป็นแผนฝากตังไง ไอ้ลีมึงบุญหัวไปนะ ที่ตานี้ top lane เป็นกูอะเป็น top lane คนอื่นแม่ง open ไปแล้ว ไอ้เหี้ยทำไมตานี้เลนเนอร์เก่งจัง โอเค ไม่ดอดวะเพื่อนพูดเล่นพูดเล่น เมื่อกี้ดอดได้ก็อภินิหารและไอสัตว์แม่งส่งเม็ดมะม่วงหิมพานต์ให้แดกเป็นลูกอะ เฮ้ย แม่ง trade โคตรมั่วสงสัยกลัวกูอยู่กูว่าปลาโคตรมั่วสงสัยกูก็กลัวมันอยู่เหมือนกัน
You can only defeat yourself.
อุ๊ย
We are what we overcome.
ไอ้ลีขอร้องเราจะไม่2-2กันตรงนี้นะ
I am the tip of the spear, raised against surrender.
น่าจะมี TP แล้วมั้ง กูไปดีกว่า กูไม่เคยนับที teleport ชาวบ้านสักทีอะโอเค อันนี้ถือว่าเดาถูก เอ้ย ถือว่านับถูก พูดผิดจำไว้ด้วยแชท มัน TP เท่าไหร่14 TP ตอนนี้กูดาวเท่าไหร่330นี่มันเท่าไหร่วะ5 นาทีครึ่ง
The art of
กูกะจะลาซะหน่อยไอตัวเมื่อกี้อะ บังให้เพื่อน มีแนวคิดหรือให้กำลังใจยังไงในการ stream ไม่ค่อยมีคนเข้ามาคุยบ้างพอดี stream แล้ว เวทคนมีคนคุยบ้างบางวันก็เงียบเลย
The clashing of steel.
เราก็
I have heard it all gone silent.
เขาเรียกว่าอะไรเราก็ stream ของ เราไปเรื่อยๆแหละ คืออย่าไปกดดันตัวเองว่าอันนี้จะเป็นงานหลักเราซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วแหละ มันมีน้อยคนจริงๆอะที่จะทำ stream เป็นงานหลักได้เขาต้องมีความสามารถและมีคนที่ชอบกูเยอะจริงๆเราทำชิวๆของเราไปถือว่าเป็นงานอดิเรกเราพอวันไหนมีคนดูขึ้นมาก็ วันนั้นแหละพ่อหนุ่มเราทำไปเรื่อยๆอะ อย่าไปคิดเยอะ อันนี้ทำไมกูถึงมาเอาตรงนี้อยู่เนี่ย คืออย่าบอกว่าพี่มีคนชอบเยอะว่างั้นมึงเห็นกู stream เป็นงานหลักหรือไงน้องไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะ ทุกวันนี้ก็กระเสือกกระสนอยู่นะฮะ ตั้งแต่วันแรกที่ผมดูตอนนี้ก็เพิ่มมา3 เท่านะตั้งแต่วันนั้นอย่างนั้นเหรอ
The twilight of the gods comes each morning
คือ พี่ก็ บางพี่เริ่ม
when our world shines brighter than the stars.
stream ตั้งแต่กุมภาพี่ มีคนดูจริงๆจังๆแบบว่า30-40 คนตอน นี่เลยกรกฎาพี่จำได้7 กรกฎาวันนั้นเริ่มมีมา30-40 คน5 เดือนนะน้อง กูนั่งตบยุงในช่องตัวเองมา5 เดือนอะ เล่นแอลยังไงไม่ให้เสียสติหรอครับพี่หมูปิ้งอุ้ยขอบคุณนะที่ยังมีคนมองพี่ว่าพี่สติดีอยู่จริงๆตอนนี้พี่ไม่เหลือสติสัมปชัญญะอะไรแล้วในการเล่นลีกนะครับ ทุกวันนี้เล่นด้วยโหมด autopilot มาตลอดอะ
The past marches with me.
มึงดูดิ กูยังเดินหมุนๆอยู่เลยนี่กูกำลังโดดไปหาถอกที่มี Thunder Sky พร้อมกับเฮกดิงเกอร์ด้วย ไอ้ถอกนี้คิดว่ามีคนอื่นอยู่นะจริงๆแล้วไม่มีนะครับมีแค่มึงกับกูนะถอกนะ ซ้ายบนคืออะไร18บวกอ๋อพี่ เล่นเกม18บวกอยู่ไงน้อง ไม่ใช่หรอกคือเขาห้ามถ้าเกิดเด็กที่อายุต่ำกว่า18ต้องเล่นได้แค่เท่านี้เท่านี้เท่านี้ โกงเล่นลุม
Life was always a war.
กูหลบมึงได้ทุก skill แต่มึงเล่นลุมมึงรู้ไว้ด้วย ที่มึงชนะได้เพราะมีคาม่าช่วยครับ แฮชแท็กกากลุมถูกครับ ตามมาจากคลิปในฟิลิปปินส์ PH นี่ย่อมาจากฟิลิปปินส์ใช่ไหมครับ ในถอกเวียดนามก็ไม่เท่าไหร่นะเว้ย ไปอยู่เพื่อนไปอยู่เพื่อนรู้ว่าอยากชนะกูกำลังไปครับแบบเดี๋ยวนี้เลย ไอ้รูปเด็กหน้าเขียวขึ้นอื่นนี่ใครครับอยากได้บ้างแฮชแท็กรักหมูกูเนี่ยนั่นคือกูนะน้อง กูตอนป.6 ไม่ใช่ป.6 ป.3 ตอนนั้นหัวเม่งๆเพราะว่าตอนนั้นป้าเสียแล้วไปบวช ปุ๊บไปบวชเสร็จใช่ป่ะหลังจากศึกเสร็จพี่โดดเข้าร้านเกมแล้วตอนนั้นร้านเกมเขาเอากล้องมาติดใหม่พอดีแล้วพี่ก็เลยกดไม่เป็นพี่กดถ่ายขึ้นรูป Facebook ตัวเองตอนป.3 ตอนนั้นอะ ตอนนั้นติดรังสีแกมมาเพราะว่าตอนนั้นร้านเกมเขาคิดว่า แสงสีเขียวๆ จะสามารถ
There is no
ทำให้แบ่งเบาภาระลูกตาได้
see.
เห็นพี่หลบป่ะเด็กๆเนี่ย มีสาว add มาใหม่ครับจากการตั้งรูปนั้นไม่มีเลยน้องตอนแรกก็คิดว่าตัวเองหล่ออยู่ไปไปมาเริ่มไม่คิดละ ไอ้เอาหัวโล้นก็ไม่เท่เท่าไหร่นี่หว่า ก็ถ้าเกิดดูดีๆกูไม่มีคิ้วนะครับรูปช่องอะ สอนเล่นแพนแบบไม่ออกของให้ชนะหน่อยครับแพ้10 กว่าเกมแล้ว สู้ๆนะกูว่าเดี๋ยวเกมที่11ก็มา <laughs> ไม่คิดว่า skin เกียร์เฮดเหมือนแบ็คแฮมอะกูเหมือนว่าเหมือนลูกบอลที่แบ็คแฮมเตะมากกว่ายิ่งอ้วนๆอยู่ด้วย กลมดิกเลยสัตว์ ไหน search ดูหน่อยถอกเวียดนามเป็นไงบ้าง เอามึง main sup นี่ กูสู้กับ main sup มาโดยตลอดแล้วเนี่ย โตลกะลูลูยูมิเปิดเข้าไป แอร์ทอกดาเลียสเลเนกตันโอลาฟ <laughs> แอคเขาแคลิ่ง แบกสาว รหัสแบกสาวไม่ชอบครับ smurf เฉยๆหมูเต้ให้อภัยนะแต่ smurf แบกสาวหมูเต้ไม่ชอบเท่าไหร่